เฮ้ยไอ้เจฟ พอดีว่ามีเพื่อนถามฉันมาว่าว่าฉันคิดถึงแกไหม ฉันอยากจะบอกว่าฉันคิดถึงแกใจจะขาดเลยว่ะเพื่อน <laughs> วันนี้ฉันไม่มีข้ออ้างอย่างเช่นเออฉันติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่มีข้ออ้างนั้นแล้วว่ะเพื่อน วันนี้ฉันจะกลับมาเอารูเบิร์ตยัดแก จำไว้ด้วย <laughs> ขำแบบคนชั่วร้าย ไอ้เจฟ คราวนี้เลยแกไม่รอโอ้โหแล้วมียาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมียาเต็มบ้านเต็มเมืองคือมียาจะให้วิ่งหนีไอ้เจฟใช่ไหมยาพวกเนี้ย คือกะจะให้วิ่งหนีเจฟใช่ไหมห้องที่หนึ่งเดี๋ยว สงสัยเหมือนอยากจะให้ตูวิ่งหนีเจฟตูขอก่อนตูขอก่อนกระป๋องหนึ่ง ตูว่ามาแต่เริ่มแน่เลยห้องที่สองอะโอ้ยลืมไปว่ามันมีกล้วยห้องที่สามค้างเลยค้างเลยตู โอ้โหทุกคน ลืมไปว่าอ้าวหวัดดีว่ะเพื่อนโอ้โห โอ้โหเพื่อนตูก็ว่าแล้วว่ามันต้องมีแต่เริ่มถ้ามีกระป๋องแบบนี้ โอ้โหเพื่อนตู โอ้โหตูก็ว่าทำไมมันค้างโอ้โหลดไอ้เจฟอยู่นี่เองขอบคุณ แม่แล้วตูสงสัยด้วยว่าทำไมมีกระป๋องเยอะแยะ โอ้โหเจฟ เจฟจ๋า เจฟ ตูยังไม่มีรูเบิร์ตไว้ยัดเองอะ นั่นแน่มีการเหยียบกล้วยลื่น เหยียบกล้วยลื่นห้องที่หกฮะ อุ้ย ไอไอ ไอไอก็วุ่นวาย ห้องที่เจ็ด ไอเจฟ <laughs> ไอเจฟถ้าตามไม่ทันแบบนี้ติดบั๊กนะเฮ้ยเลือดตูจะหมดแล้วแปด
ใจตัวเอง
โอ้ โคทูสลีปสลีปก็บ้าแล้ว ตัวว่างวะเนี่ย เจฟ ไอ้เจฟ เพื่อนที่หลังไม่ต้องมาถามนะว่าพี่คิดถึงมันเปล่าพี่จะไปลืมมันได้ยังไงเอาถามก่อนอ่าเนี่ยสภาพแบบนี้พี่จะไปลืมมันได้ยังไงถามก่อนฮะทุกคนไม่ต้องมาถามว่าพี่คิดถึงมันหรือเปล่าโอ้โห ตัวคิดถึงจับใจ แต่ตูแค่ไม่อยากมาเจอมันแค่นั้นแหละ แล้วตูจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงอะทุกคน พี่จะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงทุกคนว่าอะ เจฟ ยังไงฉันก็เพื่อนแกนะ โอเค โอเคเพราะแกเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนใช่ไหมขอบคุณนะเจฟขอบคุณ ขอบคุณที่แกไม่วิ่งใส่ฉันห้องที่เก้า เจฟโอ้โหมันรักมันรักพี่ว่ะทุกคนห้องที่สิบอุ้ยไออายเนี่ยไออายเนี่ยจะทำตูตายก่อนก่อนไอเจฟอีกเชื่อไหม อ้าว โอ้โหเกือบตายโอ้โหนี่ก็วิ่งดีเลยอู้ ตูละโคตรเบื่อพวกมันเลยว่ะ <laughs> ปวดหัว โอ้โหทุกคนไม่ได้มาเล่นนานรู้สึกว่ามือจะตกฮะห้องที่สิบสอง พี่รู้สึกว่าพี่แบบ ทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยเก่งๆด้วยไม่รู้จับจุดมันตรงไหน นี่แหละห่างหายไปนานฮะโอเคขอบคุณด้วยเพื่อนที่บอกว่าพี่คิดถึงเจฟหรือเปล่าพี่คิดถึง <laughs> จับใจเลย <laughs> ตามตูมาไหมล่ะ ตามตูมาไหมล่ะถ้าตามตูมาก็ขึ้นมาสิ <laughs> อย่าให้ตูมีระเบิดไอ้เจฟ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไอ้เจฟมันปล่อยพี่มานะมันเป็นเพื่อนที่น่ารักนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำมันใช่ไหม อย่าไปทำมันครับผมวันนี้พี่จะใช้สติก่อนสตาร์ทสิบสาม เดี๋ยวนะ ตูเพิ่งถึงห้องที่สิบสามเหรอแล้วตูเจอเจฟไปสองตัวเนี่ยนะ ฮัลโหล ฮะ ตูเพิ่งเจอเจฟไปสองตัวห้องที่ต่อไปห้องที่สิบสี่ สิบสี่ทางนู้นทางขวาโอเคอุ้ยตูต้องเดินถอยอะเพราะไอ้กรีดมันจะกัดหน้าพี่แล้ว <laughs> ถ้าเปิดผิดไปเจอเงินนี่ตูโดนกัดหน้าเลยนะบอกไว้ก่อนสิบสี่ฮะ ตูเจฟ ตูเจอเองไปสองตัวแล้วนะ ขอร้องเลยตูโดนอีกชึกหนึ่งนี่จบสิบห้า โอ้โห ก็ลีลาในการมาจังล่ะ โอ้โหก็ลีลาในการมาจังเล่า สิบห้า ตูไม่ค่อยไว้ใจการเดินเลย ตูไม่ค่อยไว้ใจการเดินเลยสิบหก นี่ห้องห้องซีเอเจฟจะมาหรือเปล่า โอ้โหทำไมตูเล่นแล้วตูเก่งขนาดนี้เนี่ย โอ้โหตูไม่รู้จะมองยังไงเลยสิบเจ็ด อะไรวะ โอ้โห ตูเข้าตู้ไม่ได้นานก็รีบมากันหน่อยไม่ได้เหรอ สิบแปดโอเคทุกคน ตูยังรอดอยู่สิบเก้า ฮะไอ้ดูบ เอ็งจนหยุด เอ็งจนหยุดความประพฤตินั้น ตูโดนเจฟจอดทีเดียวก็ตุยแล้วเอ้ย วู้ ถูกใจจริงๆยี่สิบ จริงๆนะเหมือนปรับมาให้ไม่ผ่านเลยอะตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ปรับ super hard แบบนานมาเนี่ย เฮ้ยห้องเลยวะ ยี่สิบโอเคโอ้ตกใจหมดยี่สิบฮะยี่สิบต่อไปยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง แล้ว super hard นี่ดูบเจาะทีเดียวตุยเลยนะ ไม่อยากให้ดูบเจาะเลยเฮ้ยนี่ไงถ่านไฟฉายวู้ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้ตูกาไม่ถูกเว้ย อย่าเพิ่งมานะเจฟไอ้เจฟไปแล้วสองตัวฮะยี่สิบสอง โอ้ ตูจะรอดไปเนี่ยกลับมาเล่นอีกครั้ง ยี่สิบสาม ขอร้องอ่ะเจฟอย่ามาเลย ยี่สิบสี่ ไอ้เจฟมันเจฟมันรักพี่ว่ะเจฟเพื่อนรัก โอ้โห ไอ้เจฟมาเพื่อนรักอยู่แต่รักเหมือนไม่รักตูเลย ยี่สิบห้าโอ้โหสภาพนี้ถ้าตูวิ่งหนีเจฟมาคือตูตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ยี่สิบหก โอ้พูดไม่ออก พูดไม่ออกว่ะทุกคน ตึงจริง เอาละฮะ เจฟอย่าเพิ่งมานะยี่สิบเจ็ด เจฟมาจังหวะนี้ ปามี่ไม่ให้อภัยเลยนะเจฟนะยี่สิบแปด โอ้โหแล้วจะมืดไปไหนนักหนาว่าตัวไม่ได้เล่นโหมดโรงแรมไฟเสียหรือเปล่าวะ โอ้โห ไอโรงแรมบ้าดิมันแปลกประหลาดเหลือเกินทุกวันเนี้ย เออมองตัวไปเลย ยี่สิบเก้า เจฟ <laughs> เจฟอย่ามานะเจฟเพื่อนขอร้อง เพื่อนขอร้องอย่ามานะตัวไม่มีอารมณ์สู้ด้วยหรอก ขอร้องนะไอ้ซีกวิ่งไล่อย่ามาเดี๋ยวมันดักหน้าเดี๋ยวมันดักหน้าคอยดูนะเดี๋ยวมันดักหน้า ตูให้เลยโอ้โหไม่ดักหน้าหรอกกล้วยตูเนี่ยกล้วยเนี่ยมันยัดตูแล้วเนี่ยกล้วยโอ้โห เรียบร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง โอ้โหไอก็มาสามสิบสามโอ้โหนี่ไงตูบอกแล้วเพื่อนมันจะดักหน้าตูบอกแล้วสามสิบสี่ เฮ้ยเจอสามตัวแล้วนะเจอสามตัวแล้วนะสามสิบห้า บางทีตัวเยอะไปว่ะเจฟ แมปหนึ่งจะมาตั้งกี่ตัวเอาจริง แล้วตูจะโดนอาไอ้ซีทิมรูตูดแล้วไอ้ซีไอ้ซีทิมตูดแล้วโอ้โห โอ้ โอ้ ว้าว ถูกใจจริงๆ โอ้โห I wanna test the game เหรอเกมที่ทุกคนขอกันมาเกมที่คิดว่าหัวร้อนที่สุด จะมาสู้ Doors Super Hard ตูได้ยังไง โธ่ Doors Super Hard ตูยังไม่ผ่านเลย <laughs> โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะตูอยากจะสั่งสอนในอายเหลือเกินโดยโรเบิร์ตเนี่ยเฮ้ไปอยู่ห้องไอ้ซิกแล้วก็สายตาตูเนี่ยสามสิบเก้าโอ้โหสวัสดีเพื่อนรัก โอ้โอ้ตูเข้าทัน ฟู อ้าว ไอ้เจฟ อยู่ไหนอะ ไอ้เจฟแล้วไปดักอยู่อย่างนั้น มาสี่ตัวเลยเหรอวะ <laughs> สวัสดีเพื่อนรัก <laughs> หายไปในมิติ เมื่อกี้ตูเห็นเลยสภาพแบบบึ้ม บึ้มไก่เป็นโกโก้ขันอ่ะแล้วตูเนี่ยแล้วก็มาหลงชื่อโอ้โห เออขอบคุณดิ กล้วยวางอย่างนี้ตูก็ต้องโดนอยู่แล้วปะวะเออโดนดิเอาให้ตุยดิเนี่ยแหละปวดหัวกับเกมดอของแท้ของจริง เฮ้ยวันนี้ ทำไมเจอเจฟบ่อยจังวะทุกคน เจอเจฟเยอะมากเลยอ่ะสี่ตัวแล้วนะ ถูกป่ะ พี่เจอเจฟสี่ตัวแล้วนะอ้าวชิปแล้วตู ห้องไหนห้องจริงเลยนี่ อ๋อนี่มันบอกแล้ว ถ้าเจออีก ถ้าเจออีกตัวหนึ่งก็ขอยอมเลยนะ เพราะพี่ว่าพี่หนีไม่ได้แล้วลูกเบิดสองลูกก็ล่วงไปแล้วฮะ ลูกเบิดสองลูกที่ตูเก็บมาแล้วตูต้องรีบโยนไปเพราะตูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไงใครจะไปรู้ว่ามันจะติดอยู่ตรงประตูสี่สิบสอง นี่ตูมาด้วยเลือดเท่านี้เลยเหรอเนี่ย ตูนี้มันสุดจริงๆว่ะไม่หาก็ได้อะ ถ้าจำประตูไม่ได้ประตูไหนที่มีเจ้าอายคือประตูนั้นแหละ คืออะไรวะ คืออะไรวะกระพริบไฟแล้วกว่าจะมา ติดดีเลยเหรอ โอ้โหไอ้เจฟอย่านะ ตูขอร้องนี่ทางตันแล้วนะเพื่อนสี่สิบสี่ มันหมดแล้วลูเบิร์ตตัวไม่บีแล้วสี่สิบห้า ถ้าเจฟยังมาอีก ตูก็ไม่รู้จะพูดกับใครละ ตูให้ทุกคนคนดูเป็นพยาน ว่าเองมันน่าเกลียดน่ากลัวแค่ไหน ไอ้เจฟ เฮ้ย เอาล่ะทุกคน หาของก่อนห้องต่อไปเป็นมันแน่นอนคิดว่า ถ้าตูโอ้โหอายไม่สิงตูซะเลยล่ะ <laughs> ไม่สิงตูซะเลยล่ะอาย เอาล่ะฮะทุกคน เฮ้ยสี่สิบหกไอ้เจ็บ โอเคปลอดภัย อุ้ยมีลูกเบิดทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่มีลูกเบิดแล้วห้องต่อไปคือมันนะสี่สิบเจ็ด ยาตูก็หมดแล้วนะเจมนะ ตูไม่มีให้วิ่งหนีเองแล้วนะ โอ้ยพลิกล็อกโอ้โหมาสอง เอาละเราต้องฉายไฟฉายฮะทุกคนเพราะว่าความชัวร์อยู่ที่ไฟฉาย เฮ้ยโอ้โหยา โอเค มันต้องอย่างนี้สิให้ตูซะหน่อย อะไรวะสี่สิบแปด รอดเว้ย ไม่ใช่เจฟดักอยู่ตรงนี้อะ สี่สิบเก้า โอเค สี่สิบเก้ายังไงก็ไม่มีเจฟ โอ้ตูรอดได้ยังไงวะ ทุกคนตูรอดมาด้วยเลือดขนาดนี้ได้ยังไงอะคิดดูดิครับผม <laughs> ไม่อยากจะคุย เฮ้ยแล้วพลิกล็อกทำไมมันให้เยอะจังวะ ไม้กางเขนก็ใช้กับเจฟไปได้เขาน่าจะปรับให้ใช้ได้เนาะ เอาว่าฟิกเกอร์มาโอ้โคตรเหนื่อยเลยเว้ย ตัวได้กดอัดคลิปปะวะ <laughs> แต่ไม่ตูไม่กดอัดคลิปดิทุกคนก็จะไม่ได้เห็น ความอืมของฟิก ของไอ้เจ้าเจฟไม่ใช่ฟิกเกอร์ ใช้สมาธิก่อนนะ ทำไมช่วงนี้เหมือนพวกมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนวะทุกคน ทำไม เอ ไอ เหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนวะ โอ้ เสียงเต็มเลย จริงๆตูไม่น่าเก็บฝั่งนี้ก่อนเลยนะ ตูไม่น่าเก็บฝั่งนี้ก่อนเลยนะแล้วตูจะเดินไปฝั่งนู้นยังไงวะ ชิปละ โอ้โหหนาวเลยทีนี้ตู ดูมันเดินดูมันเดิน ดูมันเดิน เอาระเบิดปุ้งไปแล้วทีไหม เร็ว เออจบวู้ เฮ้ย จบเว้ยขี้เกียจวิ่งไม่ใช่เลยหรอกหลังๆเราจะได้เข้าตู้ได้นานๆไงเออเผื่อเอบุตมาใครมาก็จ้างเขาครับผมจริงๆเล่นได้ไม่ได้นะแต่ว่า เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วเราจะเอาลูเบิร์ดไหนไปจัดการเจฟอะปะมี่ แล้วทำอย่างนี้ไปแล้วจะเอาลูเบิร์ดไหนไปจัดการเจฟวะ โอ้ชิปแล้วปามี่ คุณทำให้ผมดูแย่ <laughs> โอเคฟิกเกอร์นอนไปก่อนนะ นอนไปก่อนช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยนะ <laughs> ฟิกเกอร์วู้โอเค เรียบร้อยวู้ คราวนี้แหละเข้าตู้ได้นานๆ แต่เจฟน้องรักนี่สิห้าสิบสอง เจฟน้องรักตัวนี้สิอุ้ยดีนะมีลูเบิร์ดขาย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจฟเพื่อนยากอันนี้เจฟเพื่อนยากฮะอันนั้นเจฟน้องรัก ไม่ให้ทิปใครจะทนไหวอะเจอขนาดนี้ไม่ให้ทิปใครจะทนไหวอะทุกคนเฟิบเฟิบเฟิบเต็มโหลบอกเลยว่าเต็มโหล โอเค อุ้ยเต็มโหลของจริงไปละเพื่อนเจฟไปละเพื่อนกอบบินบ๊อบ เอายังไงดีวะเดี๋ยวถ้ามันมาถ้ามันมา ห้าสิบสามฮะ ถ้ามันมาเรากดยา speed ก่อนแล้วค่อยใช้ลูกเบิดนะเพราะว่าใช้ลูกเบิดไปอาจจะเสียของ pick lock นี่ก็ขยันมาจริงๆเลยนะแบบขยันเลยอะ กิจก็ตูเปิดแล้วมันได้เงินหรือเปล่าวะตูก็ต้องเปิดหรือเปล่าวะกิจโอ้โห คือจะไม่ให้ตูเก็บอะไรเลยใช่ไหม เอาละครับผมห้าสิบสี่ อุ้ยยังเว้ยยังเว้ยยังเว้ยยังรอดเว้ยตูยังรอดเว้ย ห้าสิบห้า ยังรอดเฮ้ยแล้วถ่านไฟฉายตูล่ะ โอ้โห โชคดีที่หันกลับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอร้องอ่ะขอเยอะๆได้ไหมเฮ้ยแต่เราเจอเจ๊ไปสี่สี่ตัวแล้วนะ อยู่ไหนวะ หลอนหู ปกติพี่บอกว่ามันจะมาแค่สามตัวในแมปนะเขาแอบไปปรับเพิ่มอีกแล้วเหรอนี่เราเจอสี่แล้วนะ ใช่ไหม ห้าสิบหก อุ้ยเสียงตูนึกว่าอะไรคำรามเถอะ ห้าสิบเจ็ด อู้ห้าสิบแปด ถ้าเจฟไม่มาก็ไม่มีปัญหาหรอก ห้าสิบเก้า ขอถ่านไฟฉายบ้างได้ไหมอะ โอ้จะลื่นกล้วยอุ้ยโอ้โหขอปุ๊บได้ปั๊บยังกระดูตัวอยู่ นี่ไงโอเค ฟึบ เจฟอย่านะ สี่ตัวแล้วนะนายอะ ไปเจอตัวตอนห้องท้ายอีกเป็นเป็นห้านะหกสิบเพราะว่าห้องห้องเก้าสิบอะยังไงมันก็อยู่ตัวหนึ่งครับผมหกสิบเอ็ด มันแบบ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหเปิดมาแล้ว ไอตัวโหดีแล้วตูลงข้างล่างทันไม่งั้นตู ไปแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้โห ทุกคนมันตามหลังมาเลยเว้ยตามแบบฟิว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 เห็นไหม โอ้โหเฮ้ยสกีดเดี๋ยวแป๊บนึง ดาวอยู่ตรงนู้นตูว่าเจอแน่เลยไอ้เจฟอ่ะ มันจะมาสักกี่ตัววะ จริงๆมันไม่ควรมาแล้วนะมันมาสี่แล้วอะทุกคนเดี๋ยวเผื่อมันไปโผล่ห้องไอซีกอีกอะเฟสสองอะใช่ไหม พี่ว่ามันมันเกินไปว่ะเจฟอะสกีดเองก็เกินไปเกินไปทั้งคู่เลยมันอะ หกสาม เสียวว่ะ หกสี่ ที่ต้องเปิดไฟฉายตลอดเพราะกลัวมันเนี่ยแหละ โอ้ยใช้บิ๊กล็อกเลยอย่างเงี้ย ยาววะผม ห้องทางยาวเกิน ว่าไง ตัวว่าได้เตรียมวิ่งแน่เลย อันตรายทุกห้องอ่ะทุกคนจริงๆนะ การเดินตอนนี้มันอันตรายทุกห้องอ่ะ ห้องถัดไป หกสิบหก ไม่มีทุกคนปลอดภัย <laughs> คือก่อนหน้าเคยเจอไง เลยไม่ไว้วางใจเท่าไหร่ครับผม โอเค อย่าเก็บเงินเยอะปะมี่ นี่เราต้องเก็บไว้หลายๆกระบอก เวลาเจอไอ้เจฟเฉาะจะได้ไม่มีปัญหา โอเค แข็งแกร่งแล้วตู แข็งแกร่งแล้วตู เอาละครับผมทุกคน ตูพร้อมละ ตูพร้อมบวกไอ้เจฟละ จริงหรือเปล่า ลื่นกล้วยนะหกสิบเจ็ด โอ้ จริงๆเราสามารถอยู่ในตู้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ละ หลังจากที่เราจัดการ หลังจากที่เราจัดการ The Figure ไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวป่ะพี่ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย กลัวไอ้อายเนี่ย โอ้โห น่ารำคาญในอายว่ะทุกคน ดูดิ หกสิบแปด หกสิบเก้า ขอร้องอย่าเจอ อย่าเจอเจฟเจ็ดสิบ ทุกย่างก้าวล้วนแสนจะอันตรายครับผมทุกคน อันตรายสุดๆ เจ็ดสิบเอ็ด ตราบใดที่ไม่เจอเจฟ ตูก็จะปลอดภัย หรือเปล่า เจ็ดสิบสอง อ่ะ อยู่เท่าไหนก็ได้ เฮ้ย มันกระพริบ โธ่ มันกระพริบเพราะซีกนี่หว่า อันนี้มันไม่ใช่ตัวอัปเดตปะมี่ ตูจะหลบทำไมวะ โอ้ย ตูโดนไอ้นี่เฉาะ ไอ้อายเอ้ย น่าเบื่อเองว่ะ ถ้าเจฟไม่บั๊กก็จะไม่มีปัญหา เจ็ดสิบสี่ จ้าเอ๋ โอ้ ปลอดภัย ตูปลอดภัยแล้ว ตูปลอดภัยแล้ว โอเคทุกคน หวังว่าจะมีถ่านไฟฉาย ขอร้อง ขอร้องเพื่อน โอ้โห ไม่มีเลยอะ ห้องเก้าสิบนี่ลำบากแล้วนะ มา ช่างมันครับผม เจอกระดอยเว้ยซิก ฉันจะไม่ตุยเพราะแก ฉันจะตุยเพราะไอ้เจฟเท่านั้น คนอย่างฉันไม่มีทางตุยเพราะแกเข้าใจเจ็ดสิบห้า โอ้โห มันจะตุยเพราะมันก็เพราะมองห้องไม่เห็นเนี่ยแหละ ทุกคน เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เนี่ยจะตุยเพราะมันเพราะเนี่ยต้องมาจอดเนี่ยแหละ เจ็ดสิบเก้า โอ้ยไอ้ไอ้แปดสิบ โอ้ แปดสิบเอ็ดแล้วทำไมตูเดินโยกขนาดนี้ เอ้ยเจ๊แป๊บนึงไอ้ซิกแป๊บนึงตูพูดผิดพูดถูกแล้วแปดสิบสองโอ้ รอดเว้ย ห้องต่อไปขอให้อย่าเป็นเจฟ ตูไม่พร้อมจะวิ่งหนีเลยเพื่อนเพื่อนเจฟสุดที่รักโอ้ยไอ้ไอ้ มันอยู่ทั้งห้องซีกทั้งห้องนี้เลยเว้ย ตูละโคตรเบื่อมันเลยจริงๆเดี๋ยวดู ดูเลนในการวิ่งก่อน แปดสิบสาม อะไรวะตูโดนเฉาะอีกแล้ว แปดสิบสี่ แปดสิบห้า โอ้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  โอ้ โอ้ ดีนะตูอยู่ในตู้ได้นาน <laughs> ไอ้เจ๊ไม่บานเหรอเพื่อนถ้าไอ้เจ๊มาเจาะตูตายเลยเจาะตูไปเลย โอ้โห ทุกคน นี่มันคือเสียงปรากฏการณ์อะไรวะเนี่ย นี่มันปรากฏการณ์อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โหเสียง ตูไม่ออกแน่นอน โอ้ทุกคนเสียง ไอแอมบูทมันดังแบบดังสนั่นเลยครับผมแล้ว กะไม่ถูกเลยจริงๆถ้าพี่แบบไม่โอ้โหจัดการ flicker มาก่อนนะพี่กะไม่ถูกเลย อ้าว ทุกคน อ้าว ตู้ติดอยู่ในตู้อะ ทุกคน อ้าวเฮ้ยไอ้หือตัวว่าแล้วถ้าเกิดไอ้เจฟนะถ้าเกิดไอ้เจฟมันมาโอ้โห มันมาเกินสามตัวพอมาถึงห้องประมาณนี้มันจะบั๊กตลอดเลยครับผม ดูดิ พี่ก็ได้แต่นั่งเปิดไฟฉายมองดูไอ้เจฟจะมาแทงพี่นะมันกระโดดเย้ยวๆอยู่นั่นน่ะ <laughs> แต่มันก็มาไม่ได้ทุกคนโอ้โห จบไว้แค่นี้แล้วกันนะโอ้โหมันไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ปวดหัวว่ะ